เฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิมีรถคือเขาวะ
นั่นติอีสวยอะรถมันงามงามไหมมันก็ไปออกรถได้วะเงินเดือนก็ซ้ำกันเฮ็ดงานก็คือกันเอ้านั่นเดมันมาพอดีพอดีเลยมีเรื่องสิถาม
ได้ยินแว่วๆว่าจะออกรถไม่ใช่หรอ
ตกไปออกมาแต่ไหน
รถบ้านสวย RB ไงพี่ ออกรถง่ายมากๆเลยนะ
ง่ายอีหลีติ
ง่ายอีหลีจ้า
ออกง่ายจริงสิคะ ที่ RB รถบ้าน เรามีรถให้เลือกมากมายหลายรุ่น ออกง่าย ฟรีดาวน์เอกสารก็ไม่ยุ่งยาก รับเป็นคันไหนดีคะ
สงกรานต์นี้ที่ RB รถบ้านเพียงคุณแต่งตัวธีมสงกรานต์ถ่ายรูปและเช็คอิน ก็รับไปเลย ส่วนลดมูลค่า 20,000 บาท และของแถมอื่นๆอีกมากมาย
อย่าลืมนะคะ สงกรานต์นี้มาออกรถรับเงิน 20,000 กลับบ้านกับ RB รถบ้านกันนะคะ มันออกง่ายจริง ๆ นะคะ
สงกรานต์นี้มาออกรถกลับบ้านกับ RB รถบ้านสิคะ RB รถบ้าน ชื่อนี้การันตีออกง่าย